ไล่หยัง
ห้ามให้ใบไม้มันมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพ่อ
อิหยังก่อ
ห้ามให้ใบไม้มันมาอยู่หน้าบ้าน
เว้าลาวเว้าลาวบ่เว้าไทย
ใช่ไหม
ได้บ่เว้าลาวได้บ่
บ่เอา
เป็นหยัง
บ่ชอบ
เว้าลาวบ่ได้ติ
บ่พูด
พูดได้บ่
บ่อยากพูด
อ้าวเว้าอีสานบ้านเราตั่วเนาะลูก หนูเว้าได้บ่
บ่ได้
พ่อถามหนูเว้าลาวได้บ่
บ่ได้
อ้าว เป็นหยังคือเว้าบ่ได้ ไอเดียฝนตกเกิดจากอิหยัง
บ่รู้
จากเทวดาเยี่ยว เทวดาเยี่ยว
บ่แม่นฝนมันตกเพราะว่าน้ำมันมาอยู่หม้องท้องฟ้ามันก็เลยสิตกลงมา
บ่แม่นเทวดาปวดเยี่ยวฝนก็เลยตก
บ่แม่น
โอ๊ย มาเถียงพ่อ พ่อเรียนมาพ่อรู้ ล้างรถให้นำแหน่ฉีดใส่รถนำแหน่
โอเค ล้างเลยดิพอ
แม่น
เดี๋ยวก่อนแอม
มันสิเปียก
เอ้ นะโนเนมาโยนี่มาโย
มันเปียกเด้อ
เปียกแล้ว
พอแล้วพอแล้วฉีดใส่ซื่อบ่ต้องล้าง ไอเดียฉีดใส่ซื่อลูก เอาคือฉีดใส่น้อยแท้
ลูกแก้ว ลูกแก้ว
ลูกแก้ว
เดี๋ยวมันขึ้นไปกัน พ่อจับนั่นแน่ จับนั่นแน่
อ๋อจะไปจับ
ลูกแก้วนะ
โอ้ย
ลูกแก้วหนู
เอาลูกแก้วพ่อกับแม่อยู่ไสบัดนี้
บ่มี
อ้าวบ่มีพ่อมีแม่คือสิมีลูก
แม่ไปใส่อะว่าท่านเสร็จเลยเด้
เออเอิ้นแหม
แม่นบ่พอ
เอิ้นแหม แม่
มันบ่ท่านเสร็จนี่
แม่นแม่คือทิ้งงานเอิ้นแม่เลย
ต้องไล่ดินออกไปนะพอ แม่นบ่พอ